วันนี้ขอจัด charcuterie board แบบไฮโซไฮใจกันหน่อยนิดนึงเนาะด้วยมอสซาเรลล่านะคะ ต่อด้วย Monterey Jack Jalapeno นะคะ ตามมาติดๆนะคะกับ double Gouda cheese นะคะ และเนื้อทั้งหมด หก ชนิดนะคะ แล้วตามด้วย grape นะคะ ก็คือองุ่นนั่นเองมีทั้งองุ่นดำแล้วก็องุ่นเขียวนะ คือองุ่นลูกใหญ่มากหวานมากกรอบมากอร่อยมาก เดี๋ยวจะเทียบให้ดูเลย โอ้โหดูเทียบกับฝ่ามือคือแบบใหญ่ไม่ไหว ต่อมาตามด้วยแครกเกอร์นะคะ แล้วก็น้ำผึ้งประกอบร่างออกมาก็จะได้เป็นประมาณนี้ เย้แล้วก็จะมีเพิ่มซอลซ่าเข้าไปนะคะกับชิปนะคะ หรือว่าขนมที่เป็นเหมือนมันฝรั่งทอดกรอบอะไรประมาณนี้นะ ที่จะเอาไว้แบบ dip กับซอลซ่าเครื่องดื่มฉบับมาดามนะคะ แบบไวน์แล้วก็น้ำองุ่นแบบเบาๆ สามีบอกขอเปิด step การกินแบบนี้นะ chorizo นะคะ ตามด้วยชีสสองชนิดไปเลย นั่นก็คือ Gouda cheese นะคะ แล้วก็เป็นตัวฮาลาปิโยนะคะ นี่มาดู reaction นางกัน อ๋อ อร่อยไม่ไหว ค่าอาหารทานเล่นมื้อนี้เนี่ย รวมทั้งหมดนะคะ ตกไป ห้าสิบ เหรียญ คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่านานๆทีไม่เป็นไรหรอกเนาะ ถึงคราวมาดามโชว์ของบ้างก็ใช้ซาลามี่นะคะ แล้วก็ชีสที่เป็นตัวโกดาชีโกดาชีโอ้ยโกดาชีนะคะ พร้อมกับองุ่นจิ้มลงไปใน ในอะไรวะ มันคืออะไรนะ น้ำผึ้ง จะบอกว่าองุ่นมันมีความกรอบ ความหวาน ความแบบ พอมันแล้วก็อมเปรี้ยวนะ พอกินกับน้ำผึ้งคือแบบเลิศมาก โอเค แล้วก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่าอยากลองกินอะไรอย่างงี้ก็แบบ จริงๆ มันก็น่าจะมีร้านที่ไทยที่สามารถสั่งเป็นแบบสำเร็จรูปได้เนาะ ลองไปหาดูเนาะ เพราะว่าเราเห็นคนรีวิวในโซเชียลมีเดียเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะ แบบว่าเออลองกินเซต charcuterie เนื้อแล้วก็ชีสแต่ละชนิดนะคะจะมีรสชาติที่แตกต่างกัน charcuterie board เนี่ยเขาจะนำมาจัดเรียงไว้หลาย ๆ แบบนะ เพื่อที่จะเอามา mix เอามา blend รวมกันเพื่อให้ได้รสชาติที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็เพื่อให้ได้รสชาติที่แตกต่างกันออกไป อีกทั้งยังเพิ่มความสนุกในการรับประทานอาหารหรือว่าในกินอาหารว่าง เราไปเจอเว็บนี้นะที่เขาจะอธิบายเกี่ยวกับประเภทของชีสไว้นะทุกคนลองเข้าไปดูนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ชีสนะคะกลับไปกินแล้วก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นแบบรสชาติอะไรยังไงมีลักษณะแบบไหนก็สามารถเข้าไปอ่านในนี้ก่อนก็ได้นะเพราะเป็นภาษาไทยด้วย